นี่ สวัสดีค่ะ ช่วงนี้ จัดโปรโควิดกันดีกว่านะคะ ลูกค้า inbox กันเข้ามาเยอะมากเลยว่า หาคันเล็กๆ ซ่อนๆ แบบแอบๆนะคะ แอบๆ แอบๆคุณแฟนอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ ไปเจอตัวนี้มานะคะ คัน ยูมิกตัวใหม่นะคะ ความยาวคันเนี่ยสั้นสุดเท่าที่หนูเคยจับมาแล้วเนี่ย ประมาณ เก็บแล้วสองศอกนะคะ ประกอบแล้ว เท่านี้ แน่ มันจะประมาณห้าฟุตห้านะคะห้าฟุตห้าแต่พอเก็บแล้วมันเหลือจิ๊ดเดียว นะคะ เจ๋งมากตัวเนี้ย หนูชอบเรื่องน้ำหนักคันนะคะ คันเขาเป็นคันกาไฟน้ำหนักเบานะสองท่อน นะคะ คันเมตรห้านะคะ ตัวเนี้ย ดีไซน์สวยใส่คู่มาเป็นไกด์สีทองนะคะ วงในสีทองอย่างเจ็บ แต่มันเล็กๆอย่างเงี้ยมันจะเหนียวไหมอะขอลองหน่อยนะ หือ เฮ้ย ก็บอกแล้วนะคะ ร้านหทัยเราจัดแต่ของดี อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง อย่าพึ่งนะคะ ฟังต่ออีกนิดว่าเราให้อะไรบ้างนะคะ ตัวเนี้ย เอาเริ่มคันก่อนแล้วกันนะ คันเป็นด้ามโฟมนะคะ ปัดเชฟมาให้อย่างดี มีพ่วงท้ายมาให้ด้วยนะ ตรงเนี้ย สำหรับสายสปิวน่าจะชอบกัน ชุดเนี้ยหนูเลยมาจัดโปรโควิดดีกว่า โปรหนีโควิดนะคะ ครบชุดพร้อมส่ง ไม่ถึง หนึ่งพัน บาทนะคะ รอกแถมสปูน เฮ้ย เดี๋ยวเรายังไปไม่ถึง เราเอาชุดนี้ก่อนนะคะ เราเอาคันกับรอกก่อนนะ ได้มาจำนวนจำกัดนะคะ อื้อหือ อย่าไปทำกันเองนะ น้องๆ นะ พี่บอกเลยพี่งอให้ นะ อีกสักหน่อยนึงนะคะ เพราะฉะนั้นชุดนี้จึงอเนกประสงค์สำหรับลูกค้าที่ จะติดไว้ท้ายรถนะคะ แอบแฟนตกปลานะ ขี่มอทรงมอไซค์นะคะ คันเบ็ดเนี่ย มาในถุงผ้าอย่างดีนะคะถุงผ้าอย่างดี ความยาวเท่านี้นะคะ ประมาณ สองศอกนะคะ เพราะฉะนั้นท้ายรถ ได้แน่นอนนะคะ ท้ายรถได้แน่นอนนะคะ ก็ ตกสปิว ตีเหยื่อปลอม ตกปลาช่อนเดินหนอนนะคะ หนูว่าปลาช่อนเนี่ย เด็กๆแถวเนี้ยชอบนะคะ อีกรอบนึง เสียวืดนะคะ ก็คุ้มค่า ปกติในราคา หนึ่งพัน บาทเนี่ย คันเบ็ดอย่างเดียวนะคะ แต่ เรา จะสู้ไปด้วยกันนะคะ เอาโปรโควิดไปเลยละกัน ให้รอกด้วยนะ รอกในที่นี้แถมสปูนอีก โอ้ย อย่าเพิ่งไป เอาคันเบ็ดให้จบก่อนนะคะ เป็นคันสองท่อนพกพาง่ายอย่างที่บอกนะคะ ท่อนปลายเขาจะสั้นกว่าท่อน นี้นิดนึงนะ ไม่ต้องตกใจนะคะ เขาออกแบบมาแล้ว เวลาเราจิ้มเข้าไปเนี่ย คันกาไฟแบบสวมเขาจะต่อมาเป็นรอยต่อนิดนึงนะคะ เป็นทุกคันนะคะนี้ไม่ต้องซีเรียสนะ ไม่หลุด ไม่หลุดอย่าเพิ่งเอาไปถึงเอากระดาษทรายฝนไม่ต้องนะคะ ใช้ไปเลยเล่นปลาช่อนไซส์โลสองโล ตัวเนี้ยบอกตรงๆนะคะ เด็กแถวเนี้ยปั่นจักรยานตกปลาดุกไซส์โลห้าเงี้ยโอ้โหเอากลับบ้านแม่ดีใจอ่ะนะ ก็ ชอบอ่ะ ถามว่าตกได้ใหญ่แค่ไหน เอาเป็นว่าหนู test ให้ประมาณนี้ เอาสักสี่ห้าโล ก็คงสนุกแล้วนะคะ ใหญ่กว่านั้นก็เล่นได้นะคะ ใหญ่กว่านั้นเล่นได้ใช้รอกช่วยนิดนึงนะคะ เพราะว่าคันเรามันสั้น อย่าไปอัดแบบ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บแล้วงัดเอาเอาคันเบ็ดยกปลาแบบไซส์สี่ห้าโลสวายอย่างเงี้ย บางคนก็โหดร้ายไปนะคะ ตกปลาเอาเอาแบบพอดีพอดี โอเค ไม่มีอะไรจะโม้เยอะ เพราะว่า ท่านี้มันได้ตอบทุกอย่างหมดแล้ว โอเคมาที่รอกกันนะคะ พอดีหนูได้รอก ค่ายใหม่มานะคะ ก็เป็นรอกตัวใหม่ที่ จะบอกไงดี ถือว่าใช้ได้ในระดับหนึ่งใช้ได้ในที่นี้คือของแถมจัดเต็มมากนะคะ ของแถมจัดเต็มมาก อ่ะ แกะ เอาตัวใหม่ดีกว่า อ่ะนี่ รอกนะคะจะเป็นเห็นอย่างเงี้ย body เป็นกาไฟเคลือบดำนะคะ ขารอกเป็นแบบกดพับได้นะคะ กิ๊กเสียง ก็กลางๆนะ กลางๆค่ะ พวกนี้ spool เป็นโลหะนะคะ spool ตัวหลักเป็นโลหะ spool สำรองเป็น อะไรนะกาไฟเป็นพลาสติกนั่นแหละเป็นพลาสติก เอ บี เอส ไม่ใช่พลาสติกแบบทำกล่องทำไอ้กระถังน้ำอะไรเนี้ยถังน้ำไม่ใช่นะคะ ก็จะมีกิ๊กเสียงให้ด้วย ข้อดีของ spool สำรองคืออะไรนะคะ คนตกปลารุ่นเก่าๆอ่ะ ชอบอย่างหนูอ่ะก็ชอบ คือถ้าชุดเนี้ยเป็นชุดหลักที่เราเอาไว้ตกปลาช่อนใช่ไหมคะ เราใส่สาย พี อี หนึ่ง หนึ่งจุดห้า พี อี สอง เนี่ย พี อี สอง ได้หนึ่งร้อยเมตรนะคะ spool เป็น S เป็นตัว curve บากขึ้นนะคะ เนี่ย ไม่เกี่ยวสายตีได้ไกลเป็น spool long cast นะคะ spool หลักเป็นอลูมิเนียม spool รองเป็นกาไฟนะคะ เป็นพลาสติกนะ ข้อดีของเขาก็คือ ส่วนตัวเนี่ย หนูจะเอาตัวเนี้ยใส่สาย พี อี นะคะ สาย พี อี สอง เอาไว้หรือ พี อี หนึ่งจุดห้า เอาไว้ใส่ชุดอย่างเงี้ย เราก็ ติดกระดี่ไปสักตัวหนึ่งกบยางไปสักตัวหนึ่งร้อยห้าสิบบาท กระดี่ห้าสิบบาท เวลาไปเจอบ่อไอหมายแบบข้างทางที่แหน่เยอะๆ ตีกบยางจ้ะร้อยห้าสิบบาทนะคะ ก็ได้ลุ้นแล้ว แต่ถ้าเกิดเราไปเจอพวกแบบหมายธรรมชาติน้ำโล่งๆหน่อยอ่ะ ก็ตีกระดี่ได้ห้าสิบบาทเนาะ ส่วน เบื่อแล้วอยากจะไปตกแบบสปิวเล่น สปิวก็คือทุ่นการตกแบบคันกับรอกที่ใช้ทุ่นชิงหลิวยาวๆไอ้ทุ่นดอกยาวๆนั่นแหละค่ะ พอเรามาใช้ทุ่นชิงหลิวเนี่ย เราจะใช้สาย พี อี ไม่ได้นะคะ เพราะว่าสาย พี อี มันจะจมเออมันจะลอยน้ำเราจะต้องใช้เปลี่ยน spool อันนี้นะคะ คือกอ N ใส่อันนี้ไว้ มันจะจมน้ำนะคะ สาย N จะจมน้ำสาย พี อี จะลอยน้ำจำง่ายๆแค่นี้พอ ความเหนียวสาย พี อี จะเหนียวกว่า แต่คนเล่นสปิวเนี่ย ใส่สาย N แปดปอนด์สิบปอนด์โหลดเนี่ย ปลาไซส์สามโลสี่โลนี่มันมากนะ อ้าวถอดให้ดูนะคะ spool หลักสปริงเป็นแบบนี้นะคะ สปริงเป็นแบบนี้นะ ก็ ไม่มีอะไรจะพูดเยอะนะคะ จริงๆคันอย่างเดียวก็เกือบพันแล้ว แต่อันเนี้ยเหมือนจัดโปรแถมรอกให้ด้วยแล้วกันเนาะรอก แถม spool อีกอันหนึ่งด้วย แล้ว มาขนาดนี้แล้ว หนูก็แถมสาย N Japan ใส่ spool สำรองไว้ให้ด้วยเลยแล้วกันนะ ไปถึงเนี่ย ลูกค้าซื้อสาย พี อี เพิ่มอย่างเดียว เพราะว่าสาย พี อี แถมไม่ไหวแล้ว อันเนี้ยของแถมแบบ N ร้อยห้าสิบลดรอกอีก ก็ ที่จริงชุดนี้มันต้องพันห้าเก้าสิบนะคะ แต่ว่าเรามาโปรโควิดกันดีกว่า อ่ะมา คันเบ็ดหนึ่งรอกหนึ่งตัว spool สำรองหนึ่งตัวแถมสาย N ด้วยนะคะ แล้วก็ส่ง อี เอ็ม เอส ให้ฟรี เอาไปเลยชุดเนี้ยเก้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะเก้าร้อยเก้าสิบบาท ได้แค่ ยี่สิบชุดเท่านั้นนะคะ เพราะว่าได้ของมาแค่นี้ <laughs> อีกรอบ อย่าไปทำอย่างนี้เองเนาะ เพราะว่าที่ไม่ที่ห้ามว่าน้องๆอย่าไปทำแบบนี้เอง เพราะหนูเจอบ่อยมาก เด็กตัวกระเปียกเลย เห็นพี่ทำได้ใช่ไหมไปถึงเอามั่ง จับงี้เลยจ้ากลางลำเงี้ย แล้วหักเงี้ย โอ้ย ถ้าคันแพงๆนี่นะ คันแพงๆนี่พ่อพ่อตีไส้แตกเลยนะ แต่ถ้าคันมันไม่แพงมากเขาก็ไม่โกรธหรอก เพราะว่าถ้าคุณงอแบบนั้นนะอะไรก็หักนะคะ ถ้าตกปลาไม่ต้องขนาดนั้นนะ ตกปลาเนี่ยหนูเทสให้แค่นี้ก็พอ อย่าไปฟาดหลังคงหลังคาฟาดอะไรบ่อยๆ ไกด์มันก็จะอยู่กับเรานานนะคะ บางคนเนี่ยไม่รักษาฟาดเดินผ่านหลังคาเนี่ยไม่ดูเลยชนปึกปึกปึกนะคะ tip top มันก็จะเสียเร็วนะคะ อันนี้ tip top เป็นแบบสามขาแล้วก็ซ่อนให้เรียบร้อยนะคะ เนี่ย สายไม่พันปลายแน่นอนนะคะ เอ้ย เอาเป็นว่าหนูจัดชุดนี้โปรโควิดแล้วกันนะ เวลาสั่งเข้ามานะคะ แจ้งมาเลยนะ ชุดยูมิกนะคะ พร้อมรอกเบอร์พันนะคะ แถม spool หนึ่งเอ่อเก้าร้อยเก้าสิบบาท แถมสาย เอ็น Japan ให้ พร้อมส่ง ได้มาแค่ยี่สิบชุดเท่านั้นนะคะด่วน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 นะคะ หมดแล้วหมดเลย รอกเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะ เขาตีมาว่า สิบบวกหนึ่งลูกปืนนะคะแต่ให้หนูบอกตามตรงว่าหนูว่ามันไม่ถึงนะคะตัวนี้ไม่อยากจะคือไม่ได้ซีเรียสเพราะว่ามันก็ลื่น ลื่นในระดับระดับที่ลื่นเลยนะคะหนูว่ามันก็ไม่ได้ขี้เหร่นะแต่หนูว่าไม่ถึงสิบ สิบลูกปืนหรอกอันนี้บอกกันตามตรงนะคะแต่เราไม่ถึงกับขั้นต้องไปถอดดูมั้งเพราะราคามันก็ จัดชุดให้ก็ถือว่ามันคุ้มแล้วนะคะเราก็จัดของคุณภาพให้ตามเนื้องานให้นะคะจัดโปรให้แล้วก็ได้ขาพับ เอ สลับซ้ายขวาได้นะคะเวลาเราเปลี่ยนมือหมุนรอกเนี่ยรอกสปรินท์สลับซ้ายขวาตรงนี้นะคะหลายคนถามเข้ามาว่าที่ ทำไมทำแต่หมุนซ้าย มันเปลี่ยนได้จ้ะถอดตัวนี้ออกนะคะ แล้วก็เสียบเข้าไปใหม่ อยากหมุนขวานี่ได้แล้วไม่ผิดนะคะถามได้เพราะว่าบางคนเพิ่งตกปลาใหม่ๆไม่รู้จริงๆแล้วยินดีตอบยินดีตอบแต่ อย่าเล่นใหญ่บางคนเล่นใหญ่มากตกใจแม่ค้าก็ตกใจพี่ทำไม รอกมันไม่ได้มันได้ค่ะน้องนี่เปลี่ยนตรงนี้เห็นไหมพอได้แล้วจบ easy ไหม โอเคชุดนี้นี่เอาไว้ให้ลูกๆหลานๆหรือน้องๆหรือเราเป็นชุดสำรองของเราเองก็ได้นะคะตกปลาชายฝั่งใช้ได้เอาไปตกพวกเห็ดโคนพวกไอ้ปลาทรายอย่างเงี้ย สนุกสนุกหนูบอกเลยใส่สายเล็กๆหน่อยนะเอาเป็นว่าหนูก็จัดชุดโควิดกันโควิดกันง่ายๆเพราะว่าช่วงเนี้ย ของไม่มีแล้วนะคะของค่อนข้างจะขาดนะคะทุกที่ทั้งบริษัทส่วนใหญ่ปิดอยู่นะคะนำเข้าปิดอยู่นะคะเพราะฉะนั้นก็คงต้องอีกหลายเดือนกว่าของจะเข้าเนอะก็มีเท่าไหร่เราก็จัดให้เท่านั้นนะคะ อ่ะ แล้วก็ เดี๋ยวจะมี ครีม อีกอันนึงแล้วกันนี่ก็ได้มานิดหน่อยนะคะก็เอาเป็นว่า ครีมพร้อมซอง ราคาหนึ่งร้อยสี่สิบบาท เดี๋ยวเรามาพูดกันอีกคลิปหนึ่งนะคะโอเคไปแล้วจบกัน ไวๆชุดนี้นะคะยูมิกนะคะพร้อมรอกนะอย่าลืม เก้าร้อยเก้าสิบบาทแถมสายเอ็นใส่สปูน สำรองให้นะคะ อยากเพิ่มสาย พี อี ขอเพิ่มสองร้อยเก้าสิบบาทนะคะ พี อี สองถักแปดนะถักแปดเส้น ถ้าใครอยากจะสั่งอะไรเพิ่มอาปลายงปลายาง ช็อกโกแลตอะไรอย่างเงี้ยพิมพ์แจ้งมาได้เลยนะคะแอดมินเขาจะสรุปยอดให้นะคะกบยางหนึ่งร้อยห้าสิบบาทกระดี่เหล็กห้าสิบบาทนะคะสายช็อกโกแลตม้วนละหนึ่งร้อยบาทบางคนมีแล้วก็ไม่ต้องซื้อเอาแค่ชุดนี้นะคะก็เก้าร้อยเก้าสิบบาทง่ายๆนะคะใครยังไม่มีสั่งเพิ่มได้โอเคมีแค่นี้เท่านั้นนะคะหมดแล้วหมดเลยนะ เพราะว่ามันเป็นโปรโควิดมันจะไปเป็นตอนอื่นไม่ได้อยู่แล้วเราก็ภาวนาให้มันหมดไวๆนะคะจะได้ออกไปตกปลาแบบ สบายใจช่วงนี้ก็ อย่าพึ่งนะคะอยู่บ้านไปก่อนรอ รอให้มันดีขึ้นกว่านี้นะคะแล้วเราก็จะได้ออกไปตกปลาได้ทันทีนะคะไม่ต้องไปรอของหมดแล้วถึงโควิดหมดของก็หมดเหมือนกันละจ้ะคงไม่มีอะไรเหลือรอดนะคะโอเคฝากไว้คลิปนึงนะจ๊ะด่วนๆด่วนๆ